เนื้อเพลงเนี่ยเวลามันแต่งมาเนี่ยเป็นข้อความแผงหนึ่งเลยเนี่ยมันจะร้องขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตามเมโลดี้ของเพลงตามโน้ตของเพลงที่บังคับให้เพลงมันเดินไปถ้าคุณต้องการร้องให้เพลงมันเสถียรร้องให้เพลงมันเสถียรหมายความว่าร้องตรงโน้ตร้องถูกร้องแล้วแบบเสียงเป๊ะคุณก็ต้องเขียนลงไปเลยอย่างเช่นจากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็นฉันคนเดิมเขียนคำว่าฉันเลยค่ะพอช้างไม่โทสระนอหนูจากฉันคนเดิมเพราะต้องลากคำว่าฉันจริงๆมันคือคำว่าฉันแต่เวลาร้องมันร้องฉันแล้วก็ลากนอหนูไปยาวๆด้วยฉันคนเดิมเดิมเงี้ยก็ต้องปิด ตามเขาคุณก็ต้องเขียนสัญลักษณ์ว่าตามคำว่าเดิมก็ได้จากรักไม่เป็นเงี้ยจากรักรอเรือไม่หายอากาศกอไก่รักแต่เวลาร้องร้องรักร้องคือรอเรือไม่โทสระอากอไก่ลากกอไก่ไปยาวๆเสียงที่ปลิ้นออกไปทางซ้ายแล้วก็ปลิ้นออกไปทางขวามันมาจากเหตุที่ว่าคุณไม่เคยฝึกไล่สเกลโน้ตคุณไม่เคย warm up เส้นเสียงของคุณเมื่อคุณไม่เคย warm เส้นเสียงคุณก็ไม่เกิดความแข็งแรงเส้นเสียงมันอ่อนแอนั่นแหละมันเปลี้ยมันพร้อมจะเพลียได้เลยเพลียไปทางซ้ายก็ได้เพลียไปทางขวาก็ได้เหมือนกันกับที่คุณอยากมีกล้ามแขน คุณก็ยกดัมเบลยกทุกวันทุกวันวันแรกก็อาจจะ20ครั้ง3เซตคุณก็ยกไปยกไปคุณก็ปวดแต่วันที่2คุณยกอีกเพิ่มเซตขึ้นไปครั้งละ24เซตคุณปวดแต่คุณจะเริ่มมีลูกหนูขึ้นมาเหมือนกันกับเส้นเสียงค่ะคุณต้องวอร์มเส้นเสียงคุณต้องร้องเพลงให้เยอะร้องทุกวันบางคนบอกอ้างไม่มีเวลาไม่มีเวลาได้อย่างไรครูร้องเพลงในห้องน้ำทุกครั้งครูถูสบู่อะครูร้องเพลงแต่ว่าตอนแปรงฟันก็ไม่ต้องร้องก็ได้นะเดี๋ยวสำลักยาสีฟันครูถูสบู่อะค่ะถูสบู่ครูก็ร้องเพลงครูสระผมครูก็ร้องเพลงแล้วครูก็แต่งเพลงได้ในห้องน้ำโอ้โหเวลาร้องเพลงในห้องน้ำเนี่ย ทำไมมันมีเอ็กโคดีจังเลยคือเสียงมันสะท้อนมันกล้องมันเพราะอะที่ที่สองที่คุณจะร้องเพลงได้ก็คือตอนขณะขับรถเปิดเพลงที่คุณชอบเลยเสียบซีดีเลยเสียบแฟลชไดรฟ์เลยเปิดเพลงที่ชอบเลย repeat ไปเลย21รอบแน่ครูเจ๊เอ๋บอกแล้วก็ร้องตามอารมณ์คุณก็จะได้ดีด้วยใครจะปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้าปาดหลังคุณก็ช่างมันช่างมันนี่ เพลงทำให้คุณมีความสุข เพลงยังทำให้คุณได้บริหารเส้นเสียงด้วย ถ้าบริหารบ่อยๆ เส้นเสียงมันได้ฝึกขึ้นมั่ง ลงมั่ง สูงมั่ง ต่ำมั่ง หาเพลงที่มันแตกต่าง มาฝึก เพลงเร็วมั่ง เพลงช้ามั่ง เพลงฮิปฮอปมั่ง เพลงสตริงมั่ง เพลงลูกทุ่งมั่ง เพลงหมอลำมั่ง ฝึกมันไปทุกแนวอ่ะ คุณจะรู้ว่าทักษะการร้องเพลงของคุณอ่ะ มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นยอดเยี่ยมขึ้นยอดเยี่ยมขึ้นยอดเยี่ยมขึ้นไปเรื่อยๆเลย จนรู้ตัวอีกทีก็มีคนชมว่า อ้าวทำไมร้องเพลงเพราะขนาดนี้ เป็นการเรียนรู้ที่เราไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะ ครูก็แกะเพลงอยู่เรื่อยๆ อย่างครูสอนน้องออกัสบ่วนจังอะที่เขามาร้องเพลงนอกจากชื่อฉันนะครูก็ไปตามเปิดฟังที่จูอ๋อ ความหมายของมันก็คือเขาเลิกกันไปแล้วเขาเคยเป็นแฟนกันมาก่อน หญิงชายคู่นี้เหมือนมาเจอกันโดยบังเอิญอะไรสักอย่าง แล้วก็แบบเธอจำอะไรได้บ้างไหม ช่วงเวลาที่เคยใช้ด้วยกันเคยอยู่ด้วยกัน นอกจากชื่อฉันน่ะเธอจำมันได้ไหมไอ้ช่วงเวลานั้นน่ะตอนที่เราเคยทำอะไรร่วมกันมา เคยทุกข์เคยร้อนเคยสุขอะไรด้วยกันมาเนี่ยจำได้ไหมอ๋อเพลงมันเล่าอย่างนี้นี่เองครูเคยบอกกับนักเรียนว่าการแกะเพลงเนี่ยสำคัญให้อ่านเร็วก่อนอย่าเพิ่งร้องครูต้องการให้นักเรียนฝึกรูปปากค่ะรูปปากเราเนี่ยมันสำคัญในการที่มันจะสร้างเสียงออกมาหลอดเสียงเนี่ยมันเป็นแค่ทางผ่านของลมแต่ปากเนี่ยกำหนดคำเพื่อให้เสียงออกมาเป็นตามคำคำนั้นดังนั้นรูปปากเราจึงสำคัญต้องใช้รูปปากชัดเสียงร้องจึงจะเพราะและชัดถ้าทำอย่างที่ครูบอกละเอียดกับการแกะเพลงให้เวลากับมันทำทีละเพลงใส่เครื่องหมายคำพูดไว้นะเก่งเป็นเพลงเพลงไปก่อนร้องเพลงนั้นจนกว่าจะมีคนชมว่าโอ้โหร้องเพราะจังเลย เราค่อยพัฒนาต่อยอดหาเพลงอื่นมาแกะมาทำมาร้องต่อแล้วเราจะพัฒนาการข้าม step ต่อไปได้ทำ step by step ไม่ต้องใจร้อนอยากจะแกะทุกเพลงเลยที่ชอบแต่ไม่ได้ดีสักอย่างไม่ได้ดีสักเพลงทำทีละเพลง step by step วอร์มเสียงด้วยความสำคัญเราต้องเป็นคนละเอียดกับการแกะเพลงค่ะนอกจากเราจะต้องละเอียดกับการแกะเพลงแล้วเนี่ยการวอร์มเส้นเสียงสำคัญ R U E เห็นไหมคะว่ารูปปากของครูเนี่ยเป็นไปตามคำเลยนะคะ R U E เห็นไหมคะรูปปากแตกต่างกันนะคะการใช้รูปปากในการออกเสียงก็สำคัญเพื่อความเสถียรของเส้นเสียงเวลาร้องเพลงก็จะไม่ปลิ้นซ้ายปลิ้นขวาอีกหนึ่งอย่างที่ครูจะให้ไว้ก็คือว่าคุณฝึกร้องเพลงที่มีเสียงสูงมากไปหามาฝึกและคุณก็ควรหาเพลงที่มีเสียงต่ำมากมาฝึกเพื่อความยืดหยุ่นของเส้นเสียงของเราการที่ยืดเป็นการ stretch เส้นเสียงของเราออกไป เหมือนกับเรายืดกล้ามเนื้อนั่นเอง กล้ามเนื้อในร่างกายเราอะเวลาครูร้องเพลงเนี่ย ความแข็งแรงของเส้นเสียงเนี่ยโอ้ยืดหยุ่นยืดหยุ่นยืดหยุ่น เพลงเสียงต่ำก็เป็นการฝึกเส้นเสียง เพราะอะไร เพราะเพลงเสียงต่ำเนี่ยมักจะทำให้คำจม คำจมแล้วมันหายอะค่ะ คือเราอะร้องรูปปากเราอะไป แต่เสียงเราไม่ออกอะเคยเป็นไหมคือร้องรูปปากเราไปตามนั้นเลยรูปปากเราสั่ง แต่เสียงมันไม่ออก เราก็ต้องลองฝึกมันไปอีก มันจมใช่ไหมกดหน้าช่วย เสียงต่ำนะ มันจมนะ กดหน้าช่วย เสียงสูง เชิดหน้า ส่งมัน การใช้กายภาพร่างกาย คอใบหน้า การร้องเพลงใช้หมดเลยค่ะ ไปดูคลิปวิดีโอศิลปินที่คุณชอบนะคะ ทุกคนเวลาที่เขาร้องเพลง เขาจะไม่ได้ทำหน้านิ่งๆทำคอตรงๆ แล้วอยู่ท่าเดียวอย่างนั้นไม่นะคะ เขาใช้กายภาพไปหมดเลยนะคะ If I should stay, I will only be in your way. So I go, but I know I think of you every step of you way. นี่ก็คือเทคนิคนะ And I will always love you, will always love you, my darling you. Oh, เห็นไหมคะรูปหน้าครูไปยังไง กดยังไง ไปยังไง ไปยังไง ไม่ใช้ทั้งหมดเลยกายภาพ เวลาที่เราร้องเพลงเนี่ยมันก็คือการแสดงอย่างหนึ่ง เมื่อสักครู่ครูร้องสดโดยไม่มีดนตรีเลย แต่ทุกคนก็ถูกครูสะกดไปด้วยเสียงเพลงและท่าทางการแสดงของครูไปเรียบร้อยแล้ว และการใช้กายภาพของครูในการร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้ ก็เป็นการส่งคำส่งเสียง ส่งให้โน้ตมันไปถึงโน้ตตัวนั้นๆ การร้องเพลงคือการปลดปล่อยการร้องเพลงคือการสร้างความสุขค่ะ การร้องเพลงคือการสร้างความอบอุ่นและความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อน กับเพื่อนร่วมงาน กับเพื่อนร่วมธุรกิจ มันเป็นความสุขค่ะ จำไว้ว่าการร้องเพลงคือการผ่อนคลาย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอให้มีความสุขกับการร้องเพลงรักเสียงเพลงและร้องเพลงได้เพราะยอดเยี่ยมทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ